ไปดิพ่อแม่พี่น้องพ่อไปพุ่คนพูดบอกพูดบอลเนาะมือนี้กับผมก็พญารัมคือเก่ามือนี้พญารัมเอาล่างหน่ำมาแจกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะมาขายน้ำาขายนมาขายน้ำาขายหน่ำพี่น้องก็มือนี้ขายพี่น้องมาอยู่พี่น้องเลยหน่ำดีด้พี่น้องเอ้ยนี่มาขายพี่น้องเข้ามาส่งสกัดอ้าวทั้งนี้ขายก่อนเลยพี่น้องเลยนี่สองจูพี่น้องเลยมาขายหน่ำมือนีจูหนึ่งพี่น้องเลย ตอนนี้ก็ชูปริตามงคุณให้บุญกันเรียบร้อยเนาะพี่น้องพี่น้องเำาก็เตรียมมาลงมานี่ที่าลาดฝนกำลังเอาเครื่องลงพี่น้องพี่น้องเนาะเครื่องท่าพระคนยังไงพี่น้องเอ้ยถูถาวรพระอื่นตะบูชื่อตอนนี้พี่น้องเขากำลังเตรียมมาห่อลงเนาะพี่น้องเนาะ อยขากเอาคอลงเลยกับอัดอัดนำอัดน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะเป็นประเพณี่าวเล่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเอาคอลงกับอดน้ำอัดชงน้ำอัดน้ำหอมตอนนี้กำลังประกอบลงี่น้องพี่น้องมาคือบทถ่ายเอาะตอนฉาบหน้าลายพนะี่น้องเข้าวิจิตุกนบานีเตรียมส่งสกาันตอนนี้กำลังเริ่มทยอยไปเนาะกำลังเคลื่อนที่พี่น้อง วัวได้ใครพี่นองง้องเลยบ่งสรงสักรนกับใกล้ๆเพราะว่าเป็นเขตหน้าข้าเจ้าเองตอนนี้กำลังคายหนำพี่น้องตอนนี้ก็พี่น,อน้องเ้าก็ไล่ช่วงควรเติมพี่นองง้องเลยมาส่งสักรันเมื่อเนี่ย

ขายน้ำขายน้ำคไมันนักจกโอ้ยไปจะได้กนี้มามาพี่น้องมาๆขายน้ำยังไล่อยู่ ห้มาขาดมาน้องมามามาสองก็ได <propose> ้สามก็ได้มามาใ้ผสองละสมันจะเบิดแจกเลยแจกเลยมามามายังไล่ยังไลายังคลายอยู่ อยู่บนลงเนะพนนะี่น้องบนทุกคนศพน้องเอาขาใหม่ห้าพื้นเป็นน้องเลยมาใสา่เป็นพิธีของส้างปุเนะพี่นน้องเลย นั <S 2> <S 2> ่นแหละจะเปลี่ยนใหม่พี่น้องเลยเมซี่อยู่นานี่น้อยอยู่หลังจุน้อยพายูตากแดดบันเมซี่ไปอยู่ในโฮมตอนนี้กำลังให้บุญพี่น้องเลยตามุงคูดจบอย่น้องพี่น้อง ก็ยายบ้างให้เมซี่นอกพนังเนาะบายมาด้วบังบ้งูกบายจเปลเ่ยนพลังมาบ้างสูบบงเทียนเม้อเนก็ะให้เยเกนน่อยเนนน่อยมาเมซี่ลูกเมซี่ลูก อันว่าบุญคนนี่บ่มีไฟปันแขกน้องพี่น้องเอ้ยบ่ปันแข่งออกได้คือไม่พากลางเก็บเงินเท่ากินข้าวเฮาสิเขากินพี่น้องเอ้ยมันต้องไปยุ่งกันทุกคนตอนในการลั่งเริ่มพิธีจูดนาพี่น้องเนาะก็เป็นลูกชายของเพื่อนเอง ขก้นแล้วัตบเต้นเลยมีอเไรส่วนตัวาผ่านรอป้าไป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 ้ปไปไปไกไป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 ัปนาไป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 ไกไปไปไปไาไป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 าปกปไปกปนปไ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 กไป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 กปไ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 ปอปไป ถ้าผิดพลาดประกันใดกับข้อภัยนั้นถ่ายโภชาลยสำหรับคลิปนี้ก็ข้อโบลตรงจาบนี้นะนนาเปนเนาะคลิปหน้าพบก,กันใหม่สบายดี